เออยกขึ้น ประคองให้อยู่ในร่องเด้อล้อขวานั่น เลี้ยว หักหมุนเลี้ยวหมุนมาทางพี่หมุนทางพี่ เออเอาไถพี่ก็ได้เออเอาแล้วเตี้ย เด็กน้อยครับมาลองครับเด็กน้อย เด็กน้อยเช้านี้ไถได้บ่เบิ่งนะครับ แห้งเด็กน้อยยังไถได้นะครับเอาเขาล่องเก้าล่องเก้าเออ ยามเลี้ยวเลี้ยวไปทางพุ่นเด้อเลี้ยวเลี้ยวซ้ายบัดนี้ ดึงเลี้ยวเลย เออเอามาทางเก่ามาทางเก่า เนี่ย ไป เอาหมุนมันจับหมุนเลยกดกดหางลงกดหางลง ย้ำย้ำเลี้ยวกดหางลง ย้ำเลี้ยวย้ำสิเลี้ยวจะจ้อยคมหางลงเด้อเออเอาลองเบิ่ง คมหางลงแล้วก็เลี้ยวเออนั่นละเออมันเข้าใจง่ายไว้หมอนี่ เดี๋ยว เออ เอาลองเลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่ง เออนั่นละขันจิกลับลองเก้าให้คมหางลงแจ๋ว เนี่ย เอาหมุนมาบัน กลับมากลับมา เด็กน้อยแห้งเด็กน้อย นะครับยังใส่ได้นะครับ เมื่อยเด้อนี่เมื่อยเด้อนี่เอาเบรกเบรก อ่าผ่อนลงผ่อนลงผ่อนลงผ่อนสุดเลยสุดเลยให้มันสุดเออทิมมันทิมหัวลง นั่นละ เป็นไง ใส่ไงบ่ มักบ่ มักเอ้ยคือสิไถอยู่เบิดมือเนาะว่าอะไรนะ ของแท้ของแท้